รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหารประจำไตรมาสที่ 1 ปี พ.ศ. 2567 ไตรมาสที่ 1 ปี พ.ศ. 2567 เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารมีสัญญาณหดตัว เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านอุปทาน จากการหดตัวของภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรม ส่วนภาคบริการชะลอตัว สำหรับเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ชะลอตัวจากการค้าชายแดนในขณะที่การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวส่วนการลงทุนภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวสำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปหดตัวส่วนการจ้างงานขยายตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานหดตัวร้อยละ 2.67 ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 30.34 จากปริมาณผลผลิตของมันสำปะหลังยางพาราสุกรและโคเนื้อตามสภาพอากาศที่แปรปรวนและตามพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตและความต้องการของตลาดที่ลดลง ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 3.20 จากจำนวนโรงงานในภาคอุตสาหกรรมการผลิตจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมการผลิตและรายได้จากภาคอุตสาหกรรมลดลง ภาคบริการชะลอตัวร้อยละ 5.93 จากจำนวนนักท่องเที่ยวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองจำนวนผู้เยี่ยมเยือนจังหวัดมุกดาหารและรายได้จากการท่องเที่ยว ด้านอุปสงค์ชะลอตัวร้อยละ 7.83 การค้าชายแดนชะลอตัวร้อยละ 7.90 จากการชะลอตัวของมูลค่าการนำเข้าชะลอตัวร้อยละ 14.67 มูลค่าการส่งออกหดตัวร้อยละ 1.06 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 0.19 จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 1.05 จากการจดทะเบียนใหม่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ลดลง การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 17.10 จากการลดลงของการเบิกจ่ายรายจ่ายงบลงทุนหดตัวร้อยละ 69.69 รายจ่ายงบประจำขยายตัวร้อยละ 7.37 ด้านการเงิน เงินฝากรวมจำนวน 27,498.81 ล้านบาท ชะลอตัวร้อยละ 0.87 สินเชื่อรวมจำนวน 46,094.49 ล้านบาทชะลอตัวร้อยละ 0.45 ด้านการคลัง การจัดเก็บรายได้จำนวน 1,297.62 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 43.46 การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมจำนวน 2,451.85 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 10.03 ขาดดุลงบประมาณจำนวน 1,154.22 ล้านบาท ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ ดัชนีผู้บริโภคทั่วไปอยู่ที่ระดับ 107.15 อัตราเงินเฟ้อทั่วไปหดตัวร้อยละ 0.78 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 10.15 สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารศาลากลางจังหวัดมุกดาหารชั้น 4 ทางหมายเลขโทรศัพท์ 042611502 เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร www.cgd.go.th/mdh TikTok @cg_mukdahan YouTube สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร Facebook สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร และกลุ่มไลน์เศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหาร